คดีที่ชลบุรีหน่อย
ค่ะ
เมื่อคืนนี้นะครับมีชายเร่ร่อนคนหนึ่งเขาสภาพเนี่ยเลือดท่วมเลยนะคุณตาล
ค่ะ
แล้วก็เดินไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีแถวนั้นเขาบอกว่าเขาถูกฟันนะครับแล้วสภาพเนี่ยฟันยับจริงๆคุณผู้ชมครับพลเมืองดีบอกว่าตอนไปเห็นสภาพของชายเร่ร่อนคนนี้ชื่อว่านายสุจินต์อายุ52
อืม
ปีนะครับถูกฟันศีรษะเป็นแผลฉีกขาดนะฮะแล้วถูกฟันคอฟันข้อมือด้านซ้ายเบื้องต้นเนี่ยพอไปเห็นสภาพเขาแบบนั้นนะครับพลเมืองดีเลยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยให้เข้ามาตรวจสอบหน่อยแล้วก็มีการปฐมพยาบาลตัวคนเจ็บนายสุจินต์คนนี้เบื้องต้นนะฮะแล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลบางละมุง
โอ้โฮเลือด
ไอ้ตรงที่ถูกฟันเนี่ยจุดที่ไปเจอนะครับคือเทพประสิทธิ์ซอย
ค่ะ
9 พัทยา
อืม
ที่พัทยานะครับพลเมืองดีบอกว่าตัวนายสุจินต์คนเจ็บเนี่ย เดินเข้ามาในซอยบ้านเขาแล้วจู่ๆก็ล้มลงกับพื้นก็เลยไปเรียกเพื่อนบ้านคนอื่นเนี่ยให้เข้ามาช่วยนะเพราะเลือดท่วมเลยจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือโดยตรวจสอบแล้วผู้ชายคนนี้นะครับนายสุจินเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วมักจะเดินเก็บขวดอยู่เป็นประจำมีคู่ขาเป็นผู้หญิงไทยคนหนึ่ง
ค่ะ
มักจะนั่งดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำโอ้โหนี่คือเลือดสาดเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะหลังจากเจ้าหน้าที่นำตัวนายสุจินเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับปรากฏว่าตำรวจสภ.เมืองพัทยานะครับพอได้ข้อมูลว่าตัวนายสุจินเนี่ยจะมีคู่ขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
เขาตามไปหาผู้หญิงคนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ แล้วปรากฏว่าไปเจอตัวนี่คนนี้ครับ ชื่อว่าสมจิตอายุ 49 ปีนะครับพอไปเจอสมจิตปั๊บตำรวจรวบเลยถามว่าทำไมรวบ สมจิตเป็นคนฟันสุจินนะฮะ ฟันเขาเกือบตาย คุณผู้ชมครับตัวสมจิต หลังจากถูกคุมตัวแล้วเนี่ยตำรวจเอามาสอบปากคำนะฮะเจ้าตัวเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตั้งวงดื่มเหล้ากับสุจินคนเจ็บเนี่ยเป็นประจำตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเริ่มจะเมาสุจินเนี่ยบุกเข้ามาจะคลุกวงใน
อืม
จะข่มขืน
คือจริงๆที่เขามาเจอหน้ากันทุกวันเขาแค่มากินเหล้าด้วยกัน
คือเป็นคอเหล้าดื่มด้วยกันประจำแต่เมื่อคืนเย็นเมื่อวานเนี่ยที่นั่งดื่มกันเนี่ยพอสมจิตฝ่ายหญิงเมาปั๊บสุจินคลุกวงในจะข่มขืนแล้วก็มีการใช้กำลังเนี่ยทุบตีเธอ
อา อืม ค่ะ
เธอบอกว่าใกล้ๆมือเนี่ยมันมีมีดอิโต้สับหมูคว้าได้ก็สับหัวเลยฮะแล้วก็ฟันรัวๆจนเห็นสภาพเขาเนี่ยเลือดออกยับแบบนั้นกลัวก็เลยวิ่งหนีนะครับเอาลองฟังดูนิดหนึ่งฮะ
อืม
ทำไมต้องตีกันอ่ะ
ตีตรงไหนมั่ง
หนูโดนทำร้ายนะไม่ใช่มันโดนหนูโดนตบตีข่มขืนและกระชากทรัพย์
เราออกไปข้างหลังเลย
ค่ะ
พอฟันเสร็จแล้วเขาก็เดินหนีไปเลย
เขาตกใจว่ามีเลือดเขาก็วิ่งหนี
แล้วเราก็นอนอยู่นะฟันเสร็จก็นอนอยู่นั้นเลยใช่ไหม
หนูมานั่งช็อกอยู่
ที่ตำรวจ
นั่งงงอยู่ หนูโมโหมากเลยอยู่ดีๆเอ้ากินอยู่ด้วยกันทำไมต้องตีกันอ่ะ
ตีตรงไหนมั่งตีตรงไหน
ทำไม
เอาอะไรตีมือ
มันแล้วกำปั้นชก
แจ้งข้อหานะครับทำร้ายผู้อื่นนะฮะแล้วก็นำตัวทางฝั่งของคุณสมจิตเนาะมือฟันนะฮะแม่ดื่มด้วยกันแท้ๆแต่ว่ายังเป็นคำอ้างอยู่นะเดี๋ยวตำรวจจะมีการสอบเพิ่มเติมต่อเพราะว่ายังไม่ได้ฟังจากทางฝั่งคนเจ็บด้วยนะครับ
ค่ะ แต่ก็เจอข้อหาทำร้ายผู้อื่นไปแล้วนะคะ